อันนี้เลยวะ
อะไรอ่ะ
ไม่มีแล้วปล่อยทิ้งเลย
เออ โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับช่อง albinoz ครับผม ตอนนี้อยู่กันในเกม Sea of Thieves part ที่เท่าไหร่แล้วผมจำไม่ได้นะ
ปล่อยทิ้งเลย
อันนี้เราอยู่ในเกาะสุด map เลยใช่ไหมเพื่อน
อืม
ทางทิศไหนของ map วะ ตะวันออกใช่ปะ
ตะวันลับฟ้า ขอบ
สอง
ไปแล้วใช่ปะ
ตาขอบ
มาดูเป็นสีดำอะไรมึงเนี่ย ตะวันออกถูกปะ
อ่ะใช่ขวาบน
โอเค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
พี่เอิร์ธ อ๋อพี่ลงไปดูแผนที่เหรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูมาเก็บของ ของเต็ม
เออ จะมาสำรวจกันไหม
โอเคทิ้งเลยสำรวจจะเก็บของ
ไม่รู้ว่า dungeon จะโผล่มาเมื่อไหร่นะ หรือว่าไม่มีวะ เกาะนี้คือเกาะปะการังนะครับทุกคน
ป้อมปราการปะการัง
ป้อมปราการปะการัง อ้าวมีซากเรือด้วยซากเรือเจออะไรกันปะ
ไม่ได้ไป
ไปสำรวจไหมหรือจะอยู่บนเรือ
เดี๋ยวผมอยู่เรือให้
โอเค
เรือเราไม่มีอะไรสำคัญปะ
พันมีอะไรเต็มเลย
อ๋อเออว่ะที่กูเก็บมากับสารนั้น
หีบสมบัติเดี๋ยวเก็บไว้ใต้เรือก่อน บนเรือ
เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะทำไมกูวาร์ปกลับมาที่เรือ ไปสุดเกินไปเหรอ
สุดขอบปะ
สงสัย
โอ้ด้านสวยจัง
ไม่มีอะไรใต้ท้องเรือนะ ไป
โอ
ตอนนี้ตี 3ตี
้
4แล้วเนี่ย ยังไม่เลิกเล่น
เป็นประตูตรงนี้ด้วยล่ะ ต้องเอาอะไรมาเปิดล่ะ
ประตูหน้าคนใช่ปะ
ใช่ นี่นั่นอะไรนั่นนั่นอะไรนี่นั่นอะไร
อย่าบอกนะว่าถ้า มันจะเป็นเนื้อเรื่องถ้าเล่น end game ป่ะ
ว่า
<coughs> เอ้ยถ้าเล่นเนื้อเรื่องมันจะเป็น end game มั้งพูดสลับกัน ไม่มีอะไรเหรอวะเนี่ย จบแล้วแฟชั่น
แต่ก่อนนี้น่าอยู่มากเลยอ่ะ
เออ
สวยจัง
ประตูหัวใจ ถ้ามีโหมดสร้างบ้านมันคงอยู่เกาะนี้ไปแล้วใช่ไหม
อืม
เอ้า กูเด้งกลับอีกแล้ว อะไรอ่ะ
ข้างหลังก็ไม่มีอะไรแล้วนะมีแต่ไอ้ประตูนั่นน่ะ
เออ มันต้องเป็น end game วะ
เอาค้าง
มันเหมือนมันเข้าไปได้แค่ประตูอะใช่ปะ
อืม กูจะรีบกลับมันน่าจะไม่มีอะไร
เออ
จุดถ่ายรูปชัดๆเลยครับ
วิ่งนิดนึงก็ตกแมปแล้วเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเนาะ
อืม
โอเคครับเพื่อนๆไม่มีอะไร ตอนแรกผมนึกว่าจะมีอะไรน่าสนใจผมเลยมาอัดคลิปให้ดูว่า
มีแต่
สาร อยู่เปล่า ยิงที วายเฉียวหู โอเค ไปออกเรือครับ ดูจากตรงนี้แล้ว
กลับลำเรือ
สันเออสันนะ
ต้องหัก
คนน่าจะต้องไปอยู่ข้างบนเหมือนเดิมแล้วไปดู
ขวาปลอดภัยปะแม่งไม่ปลอดภัยทั้งสองทิศเลย
ไม่รู้ดูให้หน่อยขึ้นไปดูให้หน่อย
คือต้องคุมพังงาเรือแล้วล่ะ
นะ
หักขวาเต้นกำลัง ไปช้าๆว่ะเราต้องหมุนใบเรือไปทางขวา จะดูจากลมแล้ว คือถ้าอยากให้เรือแรงต้องหมุนไปจนแบบ ใบเรือมันตึงอ่ะปักอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนแม่งโดนลมอัดอ่ะ
อืม
รับรองแรง
<coughs> หมุนขวาฮะ
ใช่ตามลมเลย เฉียงขวา
มึงไปอยู่ข้างบนโอเคสันบอกให้หน่อยนะ
แต่ นกก็ไอ้มันตึงๆหน่อย โอเคครับ
เลยนี่แหละ
ตอนนี้เราจะมุ่งไปทิศเอสนะ
จะไปที่ไหน
ไอ้เหี้ยไม่เห็นภูเขาเรือมันยกหน้าเรือมันยก
เชี่ย
หัน
หน้า
โอ้โอ้โอ้ขับเรือหน่อย
เรือ
ไม่ใช่
คำ
ไม่มีคนขับเหรอ
กูขับแต่เรือมันยกหน้าเมื่อกี้ มันไม่เห็นเว้ย
ไม่สัตว์มึงต้องบอกด้วยว่าอะไรอยู่ข้างหน้ามาที่กูขับไปมา เพื่อน
ฝากดูหน่อยฝากดูหน่อย
เออ ผมนึกว่าเห็นแล้วผมก็เลยดูอันนี้อยู่
<laughs> ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น ก็จะใช้ไปอยู่คนเดียวทำไมเรา
เนี่ยคือเรือมันยกหน้าเว้ย
เรือพังเรือพัง
เดี๋ยวผมซ่อมเดี๋ยวผมซ่อม
ซ่อมเรือหน่อย
สันดูไปเดี๋ยวผมซ่อม
ไปก่อนไปก่อน ตรงนี้น่าจะ รอดได้อยู่
ไอสัตว์เลขอะไรวะ โอ้โหไม่มีไม้ สักขี้นะน้องไอ้คู่ ว่าเหอะ
เลย
ไป
มีเรือจมตรงอันนี้ด้วยอีกาหมุนอยู่
ไปดิ
ครับหักซ้ายพี่ หักซ้ายครึ่ง
เสียงเพลงแบบนี้ก็คือต้องทำเรือให้เร็วครับ อ๋อ เอาปะล่ะเรือ
โอ้เรือ อันนี้มีบุกพี่เอาปะ
บวกปะ
โจมตีปะ
ไปดิ
ได้นะกูได้เลยล่ะ
ขวาเราอยู่ขวาเราเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเรือเดี๋ยวอันนี้เรือ
เอามันไปไหนแล้ววะ
คนหรือเรือผีวะเออเรือผี
เหมือนเรือผีเลย
เรือผีก็เอานะ
ของดีไง
รวยเลยล่ะ
มันหักไปนู่นแล้วอะดิ
เรือผีก็ของก็ดีนะ
มันกำลังจะออกนอกแมป
มันออกไปนู่นแล้ว
ขวาใช่ปะ อ๋อเหรอ
มันไปทางปะการัง
โอเคงั้นเราไปของเรา
แต่เรือแตกเหรอ
ใช่หักอ่าหักซ้ายอีกที่
ไปตอนนี้เรากำลังจะไปไหนต่อครับเกาะเรือแตกเหรอ
ตรง ตรงอีกาหมุนข้างหน้าเราเนี่ย ไม่รู้คืออะไรเนี่ย
น่าจะเป็นเรือแตกเหรอ
ไม่รู้มีของดีหรือเปล่า
ว้าว โอ้เตรียมทิ้งสมองนะดูจังหวะเอา
ได้
เหมือนเรือนั้นจะกลับมาว่ะพี่
จริงเหรอ
ใช่เราทอดสมอรอตีแม่งเลยก็ได้นะ
เฮ้ยมันเรืออะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเอานะเอาดีกว่าไหม
ไอตรงเรือ
ไหน
ดูทรงเลยนะข้างเราอยู่ข้างหลังเรา
ก็ไอเรือเมื่อกี้เนี่ยเรือผีอะ
เอาปะล่ะ
เอาเหรอเอาเดี๋ยววะ
เอาปะล่ะทำไงล่ะ
จะไม่แวะดูเรือนี้เหรอ
มันมาไหมอ่ะ ไม่มาเหรอ
งั้นเราก็จอดเรือนั้นคะรอมันก็ได้
มันรออยู่ตรงนั้นน่ะ จะทิ้งสมอรอดูแม่งปะล่ะ
เมื่อไหร่อยากจะกูวนไปที่ ของก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยววนให้
เรือผีเดี๋ยวกูพีชีพให้เลยเอาระเบิดไปจุด ถ้ามันจอดนะ
อืม
อันนี้ตีเรือกลับเหรอ
อืมตีเรือไปที่ตรงอีกา
โอเค ไปที่ไหนวะ
ไอ้ที่โค้งวงเล็กต้องเอาใบเรือใหญ่เก็บ แล้วโค้งวงเล็กจะสะดวกมากเลย
นู่นน่ะมันไม่มาพี่มันขี่เลาะตามปะการังอยู่
โอเคงั้นปล่อยมันไป
ไอเรือนั้นนะ
ไอเรือนั้นมันเร็วอยู่แล้วอะเสียเวลา
อ๋อเดี๋ยวเรา ลองสำรวจตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ ไปตรงที่มาร์คเกาะ ไอเกาะไออะไรนะ ที่ไปเอาถังสอง ถังไปให้ไอ
ก็เอาขึ้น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 
พ่อค้า
เอาขึ้นหมดเลยเหรอ
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อ่า
จะงัดปะล่ะเพื่อนจะงัดก็มา
เอาใบเรือข้างหน้าขึ้นโป๊ะ
จะรอมันเหรอ
นี่เราจะมา แวะดูไอเรือนี้ก่อน
อืม
เตรียมทิ้งสมอ
โอเค ชุดสมอเท่เสมอ
อุ้ยมีอะไร
หักขวาเต็มกำลังครับหักขวาเต็มกำลัง
เลย
หักขวาเต็มกำลังเลย
ทิ้งเลยทิ้งเลย
มันไม่มีแสงอะไรเลยนะ
เปล่าเปล่ามันมีอาจจะมีของที่แบบ
นี่เอ้ยมีของมีของมีของ
จริงวะเนี่ย
ใช่ใช่มีของมีของอยู่ในเรือ
โอเคใคร
กูดับไฟเรือก่อนนะนี่แบบทำให้มันเห็น
แต่ว่าต้องหาทางเข้าอ่ะ
เฮ้ยไอตรงห้องกัปตันอะมันเหมือนมันมีแรงดันอะมันเข้าไม่ได้อะ
เห็นปะ
แล้วขึ้นไปหายใจก่อนนะ
ต้องหาทางเข้าเรือก่อน ตรงไหนเข้าได้มั่งวะเนี่ย
ไม่ได้ว่ะ
นี่ต้องมาเข้าตรงนี้ข้างล่าง
อ๋อเป็นสไลเดอร์น้ำเนี่ย ไม่มีอะไร ห้องกัปตัน
มีนี่ของ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หายใจแป๊บนึง
มี ใต้เรืออีกมีใต้เรืออีก
โอเคใต้เรือนะ
ครับมันมีอีกชั้นหนึ่งอ่ะลงไปอีกชั้นหนึ่ง
ต้องลงไปชั้น2ถูกป่ะ
ใช่ใช่อันนี้ชั้นแรกผมเอามาแล้ว
โอเค
ก็สำรวจอีกก็ได้ผมยังสำรวจไม่หมดเลย
อ่ะหัวกะโหลกนะ แวะสำรวจแป๊บนึงถ้างั้น เอ๊หมดแล้วสัน น่าจะหมดแล้ว เฮ้ยมันมีคุกว่ะ เฮ้ยมันมีกล่องดีๆอยู่ในคุกเว้ย เดี๋ยวเอากะโหลกขึ้นไปก่อนเดี๋ยวสันส่วนเข้ามาหน่อยนะ
อ๋อเพิร์ด ถ้าเรา
อืม
เก็บตรงนี้เสร็จนู่นพี่เห็นไอ้แสงสีฟ้าขวามือเราปะ ไอ้ตรงแสงสีเขียวอ่ะ
โอเคเห็นแล้ว
ตาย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 
เดี๋ยวรอพี่โป้ขึ้นมาก่อน
มันจะมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวต้องลงไปเอา โอ้ เชี่ยเลยอยู่นะ
หันกลับมา
อุ้ยโอ้โหตกใจเฮียบอกกูก่อนดิสัตว์
<laughs>
เฮียท้องกูแข็งเลยเมื่อกี้
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยเพิร์ด
มีกล่อง
พี่เห็นไอ้หลอดอันนี้ขึ้นปะตอนเราเก็บไม่ไอ้หลอด
หลอดไฟ
ของไอ้เรือไอ้อะไรนะทะเล เข็ม
เอายังไงเอาสักอัน
<laughs> เขาเรียกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้
อะไรอ่ะ
ธงเหรอ
เหมือนใช่ใช่มันเวลเหมือนมันอัพขึ้นเป็นเวลหนึ่งเวล
อ๋อติด
ใช่ใช่
สองเงี้ย
อ๋อ กูเจอคุกไงมันมีของอยู่ในคุกอีก
นู่น
โอ้ยอย่าติดอย่าติด
ไอเรือนั้นก็อ้อมไกลว่ะมันไม่เข้ามาหาเราเว้ย
เฮ้ย เอาไอสัตว์ เหมือนกูจะตายแน่เลยเนี่ยเดี๋ยว
กินยาเออกินยากินกล้วยกิน
ไม่ ลืมเอามา
ผลไม้ กินผลไม้
ให้พี่เอิร์ธช่วยอยู่ข้างบน
แย่ละแย่ละ กูยังมีเวลาแวะเก็บของโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้
เนี่ยกล้วยอยู่ตรงนี้พี่ไม่เก็บ
โอ้ย
มีผลไม้ ช่วยด้วยช่วยด้วยเออช่วยได้
เอ๊ะทำไมมันหยิบมาใช้ไม่ได้วะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยมีกล่องเหล้าอยู่ข้างล่างด้วย
เพราะยิ่งเก็บของยิ่งนี่อะไรวะแสดงว่าเราแบบเป็นนักพ่อค้าแล้วนะ น่าจะเก็บอะไรได้ก็น่าจะเวลอัพรัวๆเลย
ข้างล่างพี่โป้มันมีกล่องอีกอยู่นะ
ม
กล่องใหญ่เลย
ี มันเป็นเหมือนถังเหล้าอะถังเหล้าแต่มันหยิบไม่ได้กูกดหยิบแล้วไม่ได้อะ
กล่องเหล้าด้วยมั้ง
เอ้ยอะไรระเบิดอะ
ผมยิง
โอเค เฮ้ยไม่มีอะไรกินได้เหรอวะเนี่ย กินนี่ก่อนนะ โอเค ยังดีนะแม่งมีห้องให้พัก ไม่งั้นตาย เดี๋ยวขึ้นไปพักใหม่ก่อน
ไม่จะอัพละ
เฮ้ย เอ้าเจอเนื้องูเฉยเลย สันเก็บยังกล่อง
ยัง
โอเค
ผมเก็บแค่กระทามาเมื่อกี้
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปต่อเอากูมาผิดทางเดี๋ยวขอหายใจใหม่ เฮ้ยแต่ถ้าอย่างนี้มันก็สบายอยู่นะ ไม่มีจุดพักหายใจอยู่ งั้นกูไล่ฟาร์มให้หมดก่อน เต็มแล้วอันนี้เต็ม
มีผลไม้ด้วย
เออดิ สบายละ เนี่ยเออลงมาฟาร์มอาวุธได้นะ เออลูกปืนใหญ่จะหมดด้วยนะถ้าลงมาเอาได้ลงมาหน่อย
แล้วมีคนเฝ้าเรือเพื่อน
เอาวะใช่ใช่ใช่
เราไปช่วยทำงานเลย
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ต้องสับกันเข้าเรือ
ใช่ถ้าคือมึงขึ้นมาก็ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของกูเต็มตัวอยู่ เอ้ย ไปต่อ ต้องลองเอาออกมาได้ว่าไอ้ถังเหล้าอ่ะ
ถังเหล้าเหมือนมันบั๊กอยู่ในตรงเนี้ยมันเกิดเก็บไม่ได้
อย่าลืมนะเราต้องมี quest เก็บถังสองใบนะถังสี่เหลี่ยม
ผม mark ที่ไว้แล้วครับ
อืม
เอก โอ้ <laughs> มันไม่มีที่หายใจ
เสียดายถังเหล้าอ่ะ
เก็บได้ปะ
ไม่ได้ เอาดาบฟันแล้วก็ไม่ได้หรือต้องเอาระเบิดยัดวะ
ไม่เกี่ยวมันบั๊กอยู่ตรงนั้นอะ
เอาไอสัตว์ เอากูก็บั๊กเนี่ย เหมือนกู
นี่เรามุดจนเช้าอีกรอบเลยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
ชาวเลชาวเล
ชาวเลใช่ไหม
มุดตั้งแต่ตี 5
มุดมุดตั้งแต่อะไรกี่ตี 5
ตี 2ออกเรือ
ไปละพอละ ไม่ได้อะไรละตอนนี้
เหี้ยอะไรวะ อะไรอ่ะ
<laughs> กระทากระทา
อ๋อ
กระทาเก็บไว้เผื่อได้ยิงกับฉลาม
นี่เราได้วัตถุล้ำค่ามาด้วยเห็นไหม
เออโอเค
ดีของดี
เออ
อืม
ไม่ต้องหรอกกูขึ้นเอง
เสียดายเนาะเอาเหล้ามาไม่ได้อะ
เออสอง
ทำไมอ่ะ
กับไอ้กับไอ้ห้องบนเนี่ยไอ้ห้องบน
มันมึนเหรอ
มันบั๊กเว้ยมันหยิบไม่ได้ตอนแรกให้สั่นไปหยิบก็ไม่ได้
หยิบไม่ได้พี่มันบักจมอยู่กับ ท้ายเรือท้ายที่จมอยู่อ่ะ
เออ
เราก็ ทำอะไรไม่ได้ต้องไปแล้วเนาะ
ไปเลยไปเลย เอาเก็บลูกปืนใหญ่มาได้นิดเดียวอ่ะสั่นได้มาเยอะปะ
ไม่ได้ไม่ได้
คือกูจะแจ้งก่อนว่า ลูกปืนใหญ่ในรังตอนเนี้ยเอ้า กลับมาเป็น23ลูกแล้วตอนแรกเห็นเหลืออยู่3ลูกโอเค
เรามีหลายถังนะ อย่าลืมว่าเรามีอยู่3ถังนะพี่โป้
คือดูแต่ละถังไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
อ้าวเหรอเนี่ยกูเพิ่งรู้
ดูก่อน
ว่าเนี่ยกูนึกว่ากดไปเลย
เพราะว่ามันก็เก็บมาเยอะอยู่นะว่ามันจะหมดไว ขนาดนั้นเลย
แต่ไม้หมดไปแล้วถังหนึ่งเว้ย
อุ้ย
ของไม้มันได้อยู่แล้ว
อุ้ย ไม่ขึ้นอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเพิ่งรู้จริงๆว่ะ อันนี้มันเก้าอี้เหรอ ไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวขอจัดไอ้นี่หน่อยหนึ่ง โอเค เอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะก็ได้เจอขุมทรัพย์ใต้น้ำได้ดำท้องเรือให้ดูกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนนะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ